ประโยชน์ของขี้ในเกม Don't Starve มีมากมาย ไม่ว่าจะเป็นการจุดไฟร้อน จุดไฟเย็น สร้างฟาร์มชั่วคราว ฟาร์มถาวร ทำถังขี้ จุดไฟร้อน จุดไฟเย็น สร้างฟาร์มชั่วคราว ฟาร์มถาวร ทำถังขี้ ถ้าลองนับดูแล้วขี้เพียงก้อนเดียวนั้นให้คุณประโยชน์กับเรามากถึงสิบอย่างด้วยกัน เฮ้ย พูดแล้วอยากไปขี้เลยทีเดียว บอกเลยว่าเนื้อหาในวันนี้ไม่มีอะไรเลยนอกจากขี้ หลังจากที่ได้ฟังคุณประโยชน์ของขี้กันไปแล้ว หลายคนน่าจะอยากได้ขี้ แต่ไม่มีขี้จะใช้ เราก็ไม่รู้ว่าจะหาขี้ได้จากที่ไหน ก็ขอบอกเลยว่าวิธีการฉบับบ้านๆที่ชาว Don't Starve นิยมใช้กันมากที่สุดเลยก็คือ วิธีการเก็บขี้จากตูดควายนั่นเอง ใช่แล้ว การเก็บขี้จากตูดควาย เพราะว่าถ้าควายไม่มีตูด ควายก็จะไม่สามารถเบ่งขี้ออกมาได้ เพราะฉะนั้นทรัพยากรอันล้ำค่าซึ่งเป็นต้นกำเนิดของขี้ก็คือตูดควายนั่นเอง แต่เราเนี่ยไม่ต้องเอาตูดมัน แค่เอาขี้ที่ออกมาจากตูดมันก็พอ แต่ถ้าเกิดใครก็อยากเอาตูดควายก็ช่วยถ่ายคลิปมาให้ดูด้วย อยากดูเหมือนกัน วิธีการเก็บขี้จากตูดควายเนี่ยมันจะไม่เป็นปัญหาเลย ถ้าเมื่อไหร่ที่เราตั้งฐานอยู่ใกล้กับฝูงควาย แต่เมื่อไหร่ที่เราตั้งฐานอยู่ไกลจากฝูงควายเมื่อไหร่อันนั้นเป็นปัญหาทันที เพราะว่าเราไม่สามารถเก็บขี้มาใช้ได้ทันใจในยามจำเป็นแถมในฤดูติดสัดอย่างฤดูใบไม้ผลิเรายังต้องเก็บขี้ไประแวงตูดไปว่าควายจะมาขวิดตูดเมื่อไหร่อีกด้วย จากที่เราต้องไปเอาตูดควายกลายเป็นว่าควายจะมาเอาตูดเราแทน แต่ถ้าเกิดใครตั้งฐานไกลจากฝูงควายไปแล้วก็ช่วยไม่ได้ เดี๋ยวในครั้งนี้เราจะมาแนะนำเทคนิคการเอาตูด เอ้ย เอาขี้แบบสะดวกและรวดเร็วกัน วิธีแรกที่เราจะมาแนะนำกันเลยก็คือวิธีการเอาทรัพยากรประเภทพืชผักผลไม้และดอกไม้ไปให้หมูกินและขี้ออกมา วิธีนี้เป็นวิธีที่ง่ายมากๆสำหรับทั้งช่วงกลางเกมและช่วง late game หลังจากที่เราสร้างบ้านหมูเป็นของตัวเองรวมกันเยอะๆแล้ว เพียงแค่เราเอาพืชผักผลไม้หรือดอกไม้วางไว้แถวๆบ้านหมู เพียงเท่านี้สิ่งนั้นก็จะกลายเป็นขี้ภายในเวลาเพียงไม่กี่วินาที แต่วิธีนี้ก็ยังพอมีข้อเสียอยู่บ้างในกรณีที่เรามีพืชผักหรือผลไม้ที่ต้องการแปลงเป็นขี้เป็นจำนวนมากเพราะว่าหลังจากที่หมูกินขี้เอ้ย กินเบอร์รี่แล้วอาจต้องใช้เวลา cooldown สักเล็กน้อย กว่าที่หมูจะกลับมากินเบอร์รี่ได้อีกครั้งหนึ่ง เพราะฉะนั้นสำหรับใครที่มีสิ่งที่ตัวเองต้องการแปลงเป็นขี้เป็นจำนวนมหาศาลอาจต้องใช้เวลาทั้งคืนหรือใช้เวลาหลายวันกว่าสิ่งนั้นจะกลายเป็นขี้ทั้งหมด แต่ก็ไม่ต้องเป็นห่วงไป เพราะในครั้งนี้เราก็มีเทคนิคการแปลงขี้จำนวนมหาศาลภายในเวลาอันรวดเร็วมาฝากเหมือนกันแต่ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนดีกว่าว่าพวกหมูเนี่ยมันแดกอะไรได้บ้าง
โอเคค่ะ เปลี่ยนมาเป็นโหมดปกติกันบ้างดีกว่าเนาะเหนื่อยมากๆเลย <laughs> ก็อย่างที่บอกไว้แล้วอะเนาะว่าเจ้าพวกหมูเนี่ยจะขี้ออกมาก็ต่อเมื่อได้กินอาหารประเภทพืชผักผลไม้แล้วก็ดอกไม้ แต่เพื่อนๆบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วทรัพยากรอันเนี้ยจัดเป็นจำพวกผลไม้หรือเปล่า หรือว่าทรัพยากรอีกอันนึงจัดเป็นจำพวกผักหรือเปล่า บางคนอาจจะไม่แน่ใจไง เพราะฉะนั้นในครั้งนี้เราจะมาทำการทดลองกันให้ดูสดๆเลยว่า อาหารชิ้นไหนหมูกินได้บ้าง อาหารชิ้นไหนหมูไม่กิน โอเค มาดูกันเลยดีกว่าค่ะ โดยทรัพยากรที่เราจะมาทำการทดลองกันในครั้งนี้ประกอบด้วย ทับทิม แก้วมังกร ทุเรียน เบอร์รี่ แตงโม โกลเบอรี่ แครอท ข้าวโพด มะเขือม่วง ฟักทอง เห็ดฟ้า เห็ดเขียว เห็ดแดง แมนเดรก เห็ดรา ใบไม้ ดอกแคคตัส ผลแคคตัส ดอกไม้ และดอกไม้ปีศาจ ความจริงแล้วหมูเนี่ยเป็นสัตว์ที่กินทุกอย่างที่สามารถกินได้ คือถ้ามันกินขี้ตัวเองได้เนี่ยมันก็คงกินไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์พืชผักผลไม้ ดอกไม้ อาหารจาก crock pot หรือแม้แต่อาหารเน่าเสีย แต่ถ้าเกิดเป็นอาหารประเภทอื่นๆ นอกจากพืชผักผลไม้และดอกไม้ที่ว่ามาเนี่ย ถ้าหมูกินแล้วจะไม่ขี้นะ เดี๋ยวเรามารอดูผลลัพธ์ในตอนเช้ากันดีกว่าค่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์กันดีกว่าว่าหมูเนี่ยกินอะไรหรือไม่กินอะไรบ้าง อือหือ อีตัวนี้รู้เลยแอบกินโกลเบอรี่มาชัวร์ตัวนี้เรืองแสงเชีย ตอนนี้ดูเหมือนว่าหมูน่าจะกินกันครบหมดแล้วนะคะ เหลืออยู่อย่างเดียวก็คือแมนเดรกนั่นเอง เดี๋ยวเราจะลองดึงมันขึ้นมาวางบนพื้นดู ไม่รู้ว่าที่หมูไม่กินเนี่ยเป็นเพราะว่ามันฝังอยู่ในพื้นหรือเปล่า โอเคค่ะปิดเคสแค่นี้เราก็รู้แล้วว่าหมูแดกทุกอย่างยกเว้นแมนเดรกนั่นเอง แต่ก็ดีแล้วอย่าแดกเลยอันนี้หายากจริง แต่สำหรับใครที่อยากได้ขี้ปริมาณมากในเวลาอันรวดเร็วโดยไม่อยากรอ cooldown หมูก็บอกเลยว่ามีอีกหนึ่งวิธีที่สะดวกไม่แพ้กันเลยละค่ะ แต่ว่าก็ต้องใช้เทคนิคการ fighting เล็กๆน้อยๆนะ โดยสิ่งที่เราต้องเตรียมก็คือเนื้อ monster meat สี่ชิ้น และผักผลไม้หรือดอกไม้จำนวนเท่าที่เราต้องการ ขั้นตอนแรกเลยก็คือเราต้องไปหาหมูมาก่อนสักตัวหนึ่งแล้วก็ล่อมันมาด้วยเนื้อ monster meat หลังจากจัดการพามันมายังที่ปลอดภัยแล้วก็ให้เนื้อ monster meat เพิ่มอีกสามชิ้นจนครบสี่ชิ้นจนมันแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์หมาป่า ระหว่างที่มันแปลงร่างนี่แหละให้รีบวางพืชผักผลไม้หรือดอกไม้ที่เตรียมมาลงบนพื้นแล้วก็ทิ้งระยะห่างมันเล็กน้อย เห็นไหมคะว่าเจ้ามนุษย์หมาป่าเนี่ยสามารถกินพืชผักผลไม้ได้รัวๆเลยโดยไม่ต้องรอ cooldown เพราะฉะนั้นจึงทำให้เราสามารถฟาร์มขี้ได้อย่างไม่จำกัดภายในระยะเวลาอันรวดเร็วนั่นเองค่ะ แต่ระวังเอาไว้นิดนึงว่าวิธีนี้ต้องเตรียมชุดเกราะและอาวุธกันมาให้พร้อมเพราะว่าหลังจากที่มนุษย์หมาป่าเนี่ยกินพืชผักผลไม้จนหมดแล้วมันจะมาเล่นงานเราต่อแทน ได้ทั้งเนื้อหมูทั้งตูดหมูแถมยังได้ขี้มาอีกสี่สิบก้อนอะไรจะคุ้มขนาดนี้ อือหือเก็บขี้กันมันเลยทีนี้ แต่สำหรับใครที่ขี้เกียจวิ่งไปเก็บขี้ควายเองขี้เกียจรอ cooldown หมูแถมยังขี้เกียจสู้กับมนุษย์หมาป่าอีก อืมมันก็มีนะคนแบบนี้ <laughs> ในครั้งนี้เราก็มีเทคนิคแสนสบายที่สะดวกสบายและง่ายดายมากยิ่งขึ้นมาฝากทุกคนอีกเช่นเคย โดยสิ่งที่ต้องเตรียมเลยก็คือเนื้อ monster meat สี่ชิ้นและเห็ดแดงอีกสิบแปดชิ้นนั่นเองค่ะ ส่วนวิธีการก็คล้ายๆเดิมเพียงแค่ใช้เนื้อ monster meat ล่อหมูมายังที่ปลอดภัยหลังจากนั้นก็จัดการให้เนื้อ monster meat หมูอีกสามชิ้นจนครบสี่ชิ้นเพื่อให้หมูเนี่ยแปลงร่างกลายเป็นมนุษย์หมาป่าระหว่างที่มันแปลงร่างเนี่ยก็รีบวางเห็ดแดงสิบแปดชิ้นลงบนพื้นแล้วก็รีบถอยมาดูห่างๆ เพื่อนๆรู้ใช่ไหมคะว่าเห็ดแดงเนี่ยกินแล้วเลือดลดแต่ไม่ใช่แค่เรานะเพราะว่า monster หรือว่าสัตว์ตัวอื่นเนี่ยก็เช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์หมาป่าเนี่ยกินเห็ดแดงสิบแปดชิ้นจนครบค่า เอช พี มาแล้วเนี่ยมันก็จะตายโดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยอือหือง่ายขนาดนี้วิถีคนขี้เกียจอย่างแท้จริงอะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะได้เทคนิคดีๆกลับไปเล่นเกม Don't Starve กันบ้างไม่มากก็น้อยเนาะบอกเลยว่าเกม Don't Starve เนี่ยยังมีเทคนิคดีๆแบบนี้อีกเพียบเลยเอาไว้ต่อกันคราวหน้าละกันเนาะโอเคค่ะไว้ติดตามชมกันด้วยนะคะวันนี้ลาไปก่อนค่ะบ๊ายบาย